แฉบริษัทหลอกลงทุนเหมืองคริปโตทำเหยื่อสูญพันล้านทุนจดทะเบียนแค่ ห้าแสน ความคืบหน้ากรณีกลุ่มผู้เสียหายนำหลักฐานทยอยเข้าพบเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ที่ศูนย์ปฏิบัติการพิเศษเขตพื้นที่ ห้า อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อร้องขอให้รับเป็นคดีพิเศษและดำเนินการตามกฎหมายต่อบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ที่อ้างว่าดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลหรือคริปโตเคอเรนซีและทำเหมืองขุดบิตคอยน์โดยผู้เสียหายเชื่อว่าถูกหลอกให้ร่วมลงทุนกับบริษัทดังกล่าวซึ่งแต่ละรายได้รับความเสียหายตั้งแต่ สามหมื่น บาทไปจนถึง หนึ่งแสน บาทอีกทั้งมีหลายรายที่ได้รับความเสียหายหลักล้านบาทและเตรียมที่จะเข้าร้องต่อทางเจ้าหน้าที่ต่อไปมูลค่าความเสียหายรวมกันน่าจะนับพันล้านบาท เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องเอาไว้พร้อมกับเปิดโอกาสให้ผู้เสียหายอื่นๆได้นำหลักฐานเข้าร้องเพิ่มเติมได้จากนั้นจะรวบรวมข้อมูลเพื่อพิจารณาว่าเข้าหลักเกณฑ์ในการดำเนินการเป็นคดีพิเศษหรือไม่ทั้งนี้ผู้เสียหายรายหนึ่งได้เปิดเผยว่าได้ร่วมลงทุนกับบริษัทแห่งนี้ตามการแนะนำของคนรู้จักที่ลงทุนไปก่อนหน้าและได้รับผลตอบแทนตามสัญญาเป็นเงินปันผล สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประกอบกับตรวจสอบดูโปรไฟล์ของเจ้าของบริษัทที่โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับการใช้ชีวิตหรูหราและการประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจรวมทั้งโครงการลงทุนต่างๆจึงเกิดความเชื่อถือและลงทุนด้วยซึ่งก่อนหน้านี้ทางบริษัทมีการจ่ายเงินให้ตรงตามเวลาตลอดมาอย่างไรก็ตามในช่วงหลังมานี้พบว่าเริ่มมีการจ่ายเงินไม่ตรงตามสัญญาและเมื่อพูดคุยกับคนอื่นๆที่ลงทุนก็ปรากฏว่าต่างประสบปัญหาเหมือนกันทั้งสิ้นขณะที่เมื่อสอบถามไปยังบริษัทก็ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนและมีข้ออ้างบ่ายเบี่ยงอยู่ตลอดเวลาจึงค่อนข้างมั่นใจว่าบริษัทนี้น่าจะทำธุรกิจในลักษณะของแชร์ลูกโซ่ที่หลอกให้ลงทุน รายงานข่าวแจ้งว่าสำหรับบริษัทดังกล่าวมีข้อมูลระบุว่าจดทะเบียนเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยทุนจดทะเบียนเพียง ห้าแสน บาทระบุวัตถุประสงค์ในการจดทะเบียนว่าประกอบกิจการรับจ้างออกแบบพัฒนาเว็บไซต์รับจดทะเบียนชื่อโดเมนต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่งจดทะเบียนเป็นบริษัทด้วยทุนจดทะเบียน ห้าแสน บาทระบุวัตถุประสงค์ตอนจดทะเบียนว่าประกอบกิจการรับจ้างออกแบบพัฒนาเว็บไซต์รับจดทะเบียนชื่อโดเมนบริการเช่าพื้นที่บนคอมพิวเตอร์อย่างไรก็ตามเจ้าของผู้ก่อตั้งบริษัทที่ชักชวนคนให้ร่วมลงทุนมักจะอ้างว่าทำการลงทุนเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัลและใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทำเหมืองขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีพร้อมมีการโพสต์เรื่องราวภาพการใช้ชีวิตหรูหราทั้งรถสปอร์ตหรูซุปเปอร์คาร์ผลกำไรการลงทุนและการทำธุรกิจซึ่งได้มีการเปิดให้ผู้อื่นร่วมลงทุนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนกระทั่งช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้เกิดปัญหาในการจ่ายเงินปันผลให้ผู้ร่วมลงทุนและนำมาสู่การรวมตัวของผู้เสียหายเข้าร้องขอความเป็นธรรมต่อทางกรมสอบสวนคดีพิเศษในครั้งนี้